เอาละครับผมสำหรับในลาวพัฒนาของเฮานะครับสำหรับใน ตัวนี้นะครับ ก็คือชุดพิเศษของเรานะครับอ่าชุดพิเศษของเรามาแล้วนะครับ นะครับ ชุดพิเศษนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ในงวดนี้ได้ไปที่นะครับเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ห้า เจ็ด แปดเก้าแปดตัวนะครับ ต่อไปนะครับ หลักสิบเรามาเทียบเลยนะครับ หลักสิบของเรานะครับ หลักสิบของเราก็ได้มา ที่ตัวนี้เนาะในงวดนี้นะครับ วันนี้คือหลักสิบนะครับสามสี่ห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หลักสิบนะครับ ตัวนี้แปดตัวเหมือนกันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ นะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ถ้าเข้ามาเทียบกันนะครับเนาะเลขตัวนี้ก็จะมีสองอยู่นะมีสอง ตัวนี้แล้วก็มีสาม นี่แล้วก็มีห้า แล้วก็มีเจ็ด แล้วก็มีเก้า ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีศูนย์ ตัวนี้ชนกันกี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคนะครับหกตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับหกตัว นะครับเราก็จะจับไปที่ตัวนี้เลยนะครับ สองสามห้าเจ็ดเก้าศูนย์ในหลักสิบนะครับ สอง นะครับ สาม ห้า เจ็ด เก้าศูนย์ นะครับหกตัวนี้จับวินกันได้เลยนะครับ จับวินกันได้เลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็มาครบตัวนี้ก็มาครบเหมือนกันนะตัวนี้ก็เข้าบนล่างนะครับมาจับคู่กันมาเนี่ยเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสูตรที่มาบนล่างในงวดที่ผ่านมานี่ก็มานะครับ มาเนาะ ในงวดที่ผ่านมานี่ตัวนี้นะครับ สามสิบเอ็ดนี่นะครับ มาสี่ตัวเลยนะครับ เลขออกไปที่ เลขออกไปที่เจ็ดสองห้านะครับ สองห้านะครับสองห้าสามเจ็ด นะมาสี่ตัวเลยสองห้าสามเจ็ดนะครับของเราก็มาสองห้านะครับสองห้าก็ติดสองห้าตัวนี้นะครับ ติดสองห้าจับเทียบชนกันก็ติดสองห้าตัวนี้สองห้าแล้วก็จับวินกันก็จะติดคู่สองห้านี่เลยนะครับในงวดที่ผ่านมา ในงวดนี้ก็ได้หกตัวงวดที่ผ่านมาได้เจ็ดตัวนี้ได้ได้เยอะหน่อยนะครับ แต่งวดนี้ได้หกตัวนะครับหกตัวเอาจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่กันเลย หกแปดสี่สิบแปดเอาสี่สิบแปดคู่ไม่เยอะนะครับ เอานะครับ แล้วเราก็มาจับคู่เด่นจับ แต้มแล้วก็จับเลขเด่นนี่โอ้นะครับ พอดีไปเลยนะครับ เราก็จัดได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คือมันถูกทุกงวดนะนะครับ เพื่อนๆก็คิดว่าเลขมันหลายตัว หลายตัวไม่เป็นไรนะครับกำไรมีแน่นอนนะครับ เราเอาระยะยาวนะครับ เอาถูกไว้ก่อนนะครับเนาะเอาถูกไว้ก่อน นะครับ ในชุดนี้นะครับ เพื่อนๆเปิดใจก่อนนะครับ เปิดใจแล้วก็ลองลงทุนดูสักนิดสักหน่อยก่อน นะครับมันจะเดินไปแบบไหนนะครับ มันจะเข้าหรือมันจะหลุดแบบไหนเข้าจังพิจารณากันนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับ สามารถเป็นเลขที่ปลดหนี้ได้นะครับสองสูตรเนี่ยปลดหนี้ได้เลยนะครับ ผู้ใดมีหนี้มีสินปลดได้เลยนะครับเนาะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เลขธรรมดานะครับเลขชุดนี้เราเลขเราเนี่ยนะครับเนาะ เป็นเงินแสนเงินล้านเลยนะครับเนี่ยชุดนี้ นะครับ นี่นะครับเนาะมีคนได้เงินล้านนะครับในชุดนี้นะครับ นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ลอยลำนะครับก็ซื้อชุดเดิมเนี่ยก็ซื้ออยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ถูกทุกงวดครับ งวดละเป็นแสนนะครับ สองสามงวดติดต่อกันมานี่ก็งวดละแสนละแสนนะครับ อันนี้ก็คือคนเขาเล่นจริงนะครับเล่นจริงก็คือเขา จัดหนักทุกงวดนะครับแล้วเลขมันก็เข้าทุกงวด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขชุดนี้ก็เพื่อนๆพิจารณาเบิงนะครับเนาะอ่าพิจารณาเบิงนะครับ เราเอาถูไว้ก่อนเพราะว่าเลขเนี่ยมันเถิกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับกำไรมีแน่นอนเนาะเอาจับคู่กันเลยนะครับ นะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้ สี่สิบแปดคู่นะครับ สี่สิบแปดคู่ต่อไปนะครับเราก็จะไปที่ นะครับ แต้มรวมนะครับ ในแต้มรวมของเราก็คือชุดนี้เนาะนะครับแต้มรวมก็คือตัวนี้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกนะครับ ไปที่แต้มก่อนเนาะเอาหลายตัวก่อนนะครับพระเอกเดี๋ยวก่อนนะครับเนาะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกนะครับ ในแต้มรวมของเรานะครับในงวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับได้ตัวเดิม เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สี่หก แต้มรวมก็ได้ตัวเดิมนะครับพระเอกของเราก็ตัวเดิมนะครับวันนี้เอาจับแต้มก่อนนะครับจับแต้มก่อน เอามีสองศูนย์มีสองเข้าสองแต้ม สามไม่มีมีสี่ ห้าไม่มีมีหก หกมีเจ็ด มีเก้า มีศูนย์ แล้วก็มีหนึ่ง ครับ สามหนึ่งมีสี่แต้มเนาะ ห้าแต้มไม่มีสามสามหกแต้ม สามห้าแปดแต้มสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์แต้มสามแปดหนึ่งแต้มสามเก้าสองแต้ม ห้าศูนย์ห้าแต้มไม่มีห้าหนึ่งหกแต้ม ห้าสอง เจ็ดแต้ม ห้าสามแปดแต้ม ห้าห้าศูนย์แต้ม ห้าเจ็ด สองแต้ม ห้าแปดสามแต้มไม่ห้าเก้าสี่แต้ม เจ็ดศูนย์เจ็ดแต้ม เจ็ดหนึ่งแปดแต้มเจ็ดสองเก้าแต้ม สามศูนย์แต้มสองแต้ม สี่แต้มห้าแต้มไม่มีมีหกแต้ม เก้าศูนย์เก้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้ม สองแต้ม มีสี่แต้ม นะ มีหกแต้ม มีเจ็ดแต้มแล้วก็มีแปดแต้ม นะมีศูนย์แต้มมีหนึ่งแต้ม มีสองแต้มสามแต้มไม่มีห้าไม่มีมีเจ็ด แล้วก็มีแปดแล้วก็มีเก้าเอาได้กี่คู่นะครับนับเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามสิบเก้าคู่นะครับ ตัวนี้เนาะสามสิบเก้าคู่ ถ้าสามสิบเก้าคู่นี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะนะครับ เราก็จะตัดโดยนะครับ เลขเด่นของเรานะครับเนาะในชุดเลขเด่นนะครับก็คือพระเอกของเราเนี่ยงวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับ พระเอกได้ตัวเดิม นะครับ พระเอกนี้ได้ตัวเดิมเลยนะครับในงวดนี้เนาะ ตัวเดิมนี่นะครับ พระเอกของเราในชุดที่หกชุดที่หกได้ตัวเดิมเจ็ดแปดศูนย์สองงวดที่ผ่านมานะงวดนี้ก็ได้เจ็ดแปดศูนย์สอง เจ็ด แปดศูนย์สอง นะครับ ตัวไหนที่มีเจ็ดแปดศูนย์สองนะครับ ก็จะมีสองเลยสอง สอง นะครับ นะครับเจ็ดแปด นะครับ สามศูนย์นี่ไม่เข้าแต้มนะนะ เจ็ดแปดศูนย์สองก็เลยเจ็ดแปดศูนย์ไม่เข้านะครับแล้วก็มีเจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง เออมีสองด้วยนะครับสอง มีสองนะครับสองตัวนี้ไม่เข้าแต้มเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ คือตัวที่เข้าแต้มนะครับ ก็จะได้ว่าเป็นแบบนี้นะ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า นะยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่ะมางวดนี้มาแปดยี่สิบเจ็ดคู่นะ เพราะว่าตัวนี้มันหกกับแปดเนาะ อ่ายี่สิบเจ็ดคู่นะครับเดี๋ยวเราจะแยกยี่สิบเจ็ดคู่ออกมานะครับ นะครับก็จะได้มายี่สิบเจ็ดคู่นะครับนะยี่สิบเจ็ดคู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์คอยมาจับคู่เด่นอีกรอบหนึ่งอันนี้คือชุดพิเศษนะครับ ในชุดหลักสิบหลักหน่วยของเฮาครับก็ยังไม่ได้จับคู่เด่นนะครับแต่ได้เลขมาที่สามสิบเอ็ดคู่เนาะเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นหรือจะเทียบกันก็ได้นะครับเดี๋ยวนะครับถ้าเราเทียบนะครับในตัวนี้นะครับถ้าเราแยก โดยเอาถ้าเอาหลักหน่วยมาแยก นะครับหลักหน่วยของเราก็แน่นอนเหมือนกันนะครับถ้าเอาหลักหน่วยมาแยกนี่จะได้น้อยตัวลงไปนะ เอาหลักหน่วยมาแยกนะครับ ตัวนี้มันเป็นเลขมาครบนะครับตัวนี้ บนล่าง นะครับ หลักหน่วยของเราก็คือตัวนี้ นะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันกับสูตรหลักสิบเนาะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เลขก็จะมีสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดเก้าก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมแต่มันจะมีสี่อยู่นะครับ มีสี่อยู่ในหลักหน่วยแต่ว่าตัวนี้นะครับก็จะจับไปแล้วมันก็จะตัดไปเพียง หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ตัดไปเพียงหนึ่งตัวก็จะเหลือเจ็ดตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับ ตัดไปเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับก็คือศูนย์นะครับ ตัดไปแต่ศูนย์นะครับนอกจากนั้นก็มีหมดเลย ศูนย์กับหนึ่งเนาะศูนย์กับหนึ่ง สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับ นะครับ สองสาม ห้าหกไม่มีเนาะหกไม่มีโอ้ เอาได้หลักละหกตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับสองสามห้าเจ็ดแปดเก้า สองสามห้าเจ็ดแปดเก้าเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ได้หกตัวตัวนี้ก็ได้หกตัวนะครับ สองสามห้าเจ็ดแปดเก้าตัวเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นนะครับจับบินกันได้เลยตัวนี้นะครับจับบินกันเลยนะครับแต่มันจะไม่มีคู่เบิ้ลนะครับถ้าจับบินนะครับเพราะนั้นถ้าเราจับคู่นะครับถ้าเป็นคู่เบิ้ลก็จะมี นะครับสามสิบห้าคู่นะครับมีสองสองสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันได้ตัวเดียวกันนะครับสองสามห้าเจ็ดแปดเก้าสองสามห้าเจ็ดแปดเก้าได้ตัวเดียวกัน นะครับจับบินกันเลยนะครับเนาะนะครับ นะครับผมสำหรับในชุดพิเศษนะครับอันนี้เป็นหลักสิบของเรานะครับอันนี้ชุดพิเศษอันนี้หลักสิบนะครับกับหลักหน่วยถ้าชนมาแล้วได้ตัวนี้นะครับชนนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นสำนีเนาะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรายังมาจับคู่เด่นต่อนะครับเนาะสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็จับสามตัวบนนะครับในงวดที่ผ่านมาดอกโอ้ยนะครับสามตัวบนเราไม่ได้จับเนาะงวดที่ผ่านมานะครับสามตัวบนไม่ได้จับนะครับ เราไปจับสามตัวบนในงวดนี้นะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับก็คือ ในชุดนี้เนาะ นะครับในสามตัวบนนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเก้างวดล่าสุดเราไม่ได้จับเนาะนี่นะครับศูนย์ศูนย์หกเลขออกไปห้าศูนย์ศูนย์นะครับเลขไม่มีห้าก็เลยได้แต่ศูนย์ศูนย์ห้าไม่มีก็เลยเป็นศูนย์ศูนย์หกนะครับโอ้น่าเสียดายนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาจับสามตัวนะครับ เอาสามตัวนะครับ นะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้ยี่ ได้สามสิบเอ็ดคู่ในชุดหลักสิบหลักหน่วยเอาในตัวนี้ได้ยี่สิบเจ็ดคู่นะครับในชุดพิเศษ ชุดพิเศษได้ยี่สิบเจ็ดคู่จัดชุดนี้นะครับชุดนี้เอาชุดนี้เน้นไปที่ชุดนี้ชุดพิเศษนะครับเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงแต่ในล่ามเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ